มันมีอาการปวดตุ๊บๆไหมอ่ะ
ไม่ไม่
กลางคืน
ไม่
ไม่มีใช่ไหม
ไม่มีครับถ้าไม่ถ้าไม่ไป โดนแตะเออไปเตะหรือไปโดนเหยียบเขาเหยียบเท้าอะไร
ไปยุ่งมัน อันนี้นี่คือเป็นหนังก้อนอยู่ตรงนี้นิดนึง เดี๋ยวกดแล้วรู้สึกหน่วงไหม หน่วงไหมคะ
ไม่ไม่
นิดนึง นิดเดียว หนึ่ง สอง อืม ใหญ่ไหม
อืม
กดอย่างนี้แล้วเป็นไงคะ
ขนาดนี้ อ่าลง
อืม
นี่ขนาดนิ้ว
อืม
เล็ก
คือเราเป็นเหมือนเป็นคนเหงื่อออกเท้าอะ หนังบางทีมันจะบวม เนาะ แต่ถ้าเกิดน้องมีหนังบวมน้องต้องหนีบหนัง หนีบหนังอย่างนี้ทิ้ง นี่น้องดูนะ หนังอย่างนี้ หนังที่อยู่อย่างเงี้ยค่ะ น้องหนีบทิ้ง
อืม
อย่างนี้ เล็บมันจะได้ยาวออกมาได้นะคะ อันนี้น้องไปลุยน้ำเหมือนอย่างกับน้ำดินดินเหนียวเลย
ไม่ ไม่ใช่ครับไอ
หาปลา
อ่าประมาณนั้นวัน
ใช่ไหม ไปหาปลาใช่ไหม
ใช่ใช่ติด
เพราะว่าถ้าเกิดเราหาปลาสีอย่างเงี้ย คือมันสีเหมือนเราแบบลงไปน้ำที่เรา มีดินดินเหนียวอ่ะ อ่ะ พี่อ้อมจะบอก เวลาถ้าเกิดเราลงน้ำแบบนั้นน่ะ น้องเอาวัสลีนทาไว้อย่างนี้เลย อย่างนี้
ครับ
เวลาที่เราลงไปในน้ำหรืออะไรอะค่ะ มันจะไม่เกาะ ถ้า ถ้ามันไม่โดนแบบ อืม เดี๋ยวดู น้ำก็จะไม่เข้า เห็นไหม
อ๋อ ครับ
เนาะ อันนี้คือวิธีแก้ นะ วิธีแก้ หรือไม่น้องก็หาอะไรปิดก็ได้ ปิดพันเอาไว้ เพราะว่าถ้าเกิดมันมีร่องเนี่ย เวลาเราไปลงน้ำแบบนั้นน่ะ เกิดดินเกิดอะไรมันเข้าไปอยู่ข้างในมันก็จะทำให้เราเจ็บได้ มันจะทำให้กลายเป็นผิวหนังอักเสบ นิดนึงนะ นิดนึงค่ะ หนึ่ง สอง นั่นไง นั่นไง เห็นไหม เศษดำ เศษอะไร หนูดู นี่ อืม ดู เลยทำให้เราอักเสบ อันนี้คือหนังนะ ไม่ใช่เล็บ
ครับ
ไหวไหมอ่ะ ไหวไหม เอากดแล้วโล่งไหม
ครับ
ที่เรารู้สึกว่ามันไม่สุด เขางัดให้เราไม่สุด คือหนังอันนี้ อ่า อันนี้ก้อนใหญ่กว่าโน้นนะ นิดนึงนะคะ นิดเดียว นิดเดียว หนึ่ง สอง ใหญ่อะลูก ไม่จบ อืม จบ หมด โล่งไหม
ครับ